PR พาส่อง รุ่นเด่นในวงการบันเทิงไทย จอย รินลณี
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ รุ่นเด่นในวงการบันเทิงไทย พร้อมความสามารถตีแตกทุกบทบาท แม่จอยรินลณี แม่จอยเป็นทั้งนักแสดง และพิธีกรฝีมือเยี่ยม เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อพี่ไก่วรายุทธหานางเอกหน้าใหม่ ในละครเรื่องบ้านทรายทอง แต่ก่อนที่จะได้รับบทเป็นพจมาน แม่จอยก็ผ่านงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณามาบ้างแล้ว ซึ่งละครบ้านทรายทองทำให้แม่จอยเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดัง และมีผลงานละครตามออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะบทดีหรือร้าย ฝีมือแม่ก็ตีแตกทุกบท แถมยังเป็นพิธีกรรายการ ได้สนุกเพลิดเพลินอีกด้วย พ่วงมาด้วยการศึกษาเลิศสุดๆ จบมัธยมจากโรงเรียนหอวัง ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยเกียรตินิยมอันดับ2และปริญญาโทจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน จากธรรมศาสตร์อีกด้วย และนี่ก็คือรุ่นเด่นในวงการบันเทิงไทย จอยรินลณี ศรีเพ็ญ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset